สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง DD kch อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะทำอิโมจิ iO เอ๊ะขอโทษนะครับ จะทำเป็นอิโมจิ Android เป็นอิโมจิ iOS ไปชมกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ Play Store ครับ โอเค ทุกคนกด Play Store และให้ทุกคนกด ค้นหาแล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ZFONT วรรค3นั่นแหละครับ แล้วก็กดติดตั้งได้เลย แล้วก็รอสักครู่นะครับ เราก็ต้องรอติดตั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับทุกคนเดาได้แล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนกดไปที่เปิดเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้ก่อนนะครับ กดก่อนเลย ให้กดอนุญาตครับ กดปั๊บก็กดไปที่ตรงนี้ต่อ ก็รอสักครู่ครับ ให้ทุกคนกดไปที่อนุญาตให้ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนะครับ กดเลย ก็กดย้อนกลับครับ ก็รอสักครู่ครับ กดอันแรกครับ ให้ทุกคนกดอันที่สองครับ กดปั๊บแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเลื่อนครับ เลื่อนเลย ให้ทุกคนกดไปตรงนี้ครับ นี่ได้แล้ว แล้วก็กด ให้ทุกคน ผมจะเอา อิโมจิ iOS 14.5 นะครับ ผมเอาอันนี้กดเลย ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอ้โหลด อันนี้ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของพวกทุกคนนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ ตรงนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็รอสักครู่ครับ มันกำลัง install ให้เรา ก็รอสักครู่เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน ให้ทุกคนกดไปที่อันที่สองครับ ตรงนี้ครับ โอเคครับ จะมีโฆษณาแทรกหน่อยนะครับ โอเคครับ โอเค แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเค พอมาโหลดเสร็จแล้วให้ทุกคนกดไปที่ฉันนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่แบบตัวอักษรภายในเครื่องครับ กดเข้าไปเลย ให้ทุกคนกดไปที่อันที่สองครับ ดาวน์โหลดแบบอักษรครับ แล้วก็ทุกคนกดใช้ได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้อิโมจิ iPhone เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะ นี่เลยได้เรียบร้อยแล้วนี่ ก็ยังไงบ้างครับดูคลิปนี้ พอจะเข้าใจไหมครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อความ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับวันฉบับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีค่ะ